สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่26ตุลาคม2565ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกร,รัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากวางตุ้งเต้หวันจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากะหล่ำปลีแตงผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาบาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากลั่ำปลีไม่แต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากลั่ำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื <tal ul polls unconscious> ال ่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาท ราคากระหล่ำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต kind of ่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาคณะต้นจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาคณะยอดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาผ no ักกาดขาวหรือลุยแต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมวันสูงสุด45บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักบุ้งน้ำมัด25กรัมจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด120บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด120บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักบุ้งนามัด10กรัมจากตลาดกลางวันสูงสุด100บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด100บาทต่อมัดราคาทรงตัวราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลางวันสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง40บาทราคาต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด240บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น40บาท ราคาผักช eh ีฝร for ั่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง40บาท ราคาผักชีไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง30บาทราคารากผักชีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาท ราคาใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรปับลดลง20บาท ราคาใบกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง40บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับเปลง40บาทราคาต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด220บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด220บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดแก้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกาดหางหงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาก PI, R, ุ้ยชายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบกุ้ยชายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด150ยบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด150ยบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด85บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด85บาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบมักลูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบเช่าพลูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาต้นตะไคร้จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระชายซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อ <när> ก <pued> ิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระชายหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง30บาทราคาขาอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขาแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงหัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด180บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกะเหรี่ยงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด55บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกสปอตเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกสปอรตแดงจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกคีฟฟ้าเขียวสดดำจากตลาดกลาง เมื่อวันสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกขี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมืม่อวันสูงสุดห5บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดห้าบ้าบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยอดสวนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื e. ่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัม <the> วันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาสรงตัวราคาพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาสรงตัวราคาพริกเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาสรงตัวราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัม นิสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมนิสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาถั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมนิสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด1 0 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรมักรมราคาทรงตัวราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด30บาทาาต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวบหอมจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัม นิสุงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาบวกเหลี่ยมจากตลาดกลางนวลสุงสุด30บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลางนวลสุงสุด22สบบาทต่อกิโลกรัมนิสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลางนวลสุงสุด12บาทต่อกิโลกรัมนิสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะระคีนกจากตลาดกลาง วันสูงสุด30บาทต่อก so ิโลกรัมวันน ah ี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะละกีนจากตลาดกลางวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะละกอดิบจากตลาดกลางวันสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลางมัวนสูงสุด4 0บาทต่อกิโลกรัมนิสสูงสุดสีบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือลิงจากตลาดกลางมัวนสูงสุด4 0บาทต่อกิโลกรัมนิสสูงสุดสีบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเสิ็งจากตลาดกลางมัวนสูงสุด4 0บาทต่อกิโลกรัมนิสสูงสุดสี่บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนิสสุงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเปลาะจากตลาดกลางวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนิสสุดสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนิสสุสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลางวันสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัม มิสุงสุด36บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงกวาอ่อนจากตลาดกลางมวนสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมนิสุงสุดส0สบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางมวนสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมนิสุงสุด20บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลางมวนสูงสุด25สบาบาทต่อกิโลกรัมนิสุงสุด25สบาบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคา,า,าพริกหวานเขียวแดงเหลืองจากตลาดกลางมื่วันสุงสุด120บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กจากตลาดกลางมื่ว <enlight> en <itas> ันสุดสุด15บาทต่อกิโลกรัมนี้สุงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคางคกเบอร์กลางจากตลาดกลางมื่วันสุงสุด20บาทต่อกิโลกรัมนี้สูดสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง มื่อวานสุสุด25บาทต่อก er ิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศทอเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสุสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสุสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศทอแดงปนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด1 2อบาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 2อยบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเข London, ือเทศเนื้อจากตลาดกลาง่วันสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง่วันสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักกเจเฉดมัด10กรัใหญ่จากตลาดกลางเม่วันสูงสุด120บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด120บาทต่อมัดราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลางวันสูงสุด40บาทต่อกรวันีสูงสุด40บาทต่อกมราคาทรงตัวราคาดอกสลิดจากตลาดกลางวันสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลางวันสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง หัวอันสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหัวปลีจากตลาดกลางหัวอันสูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาใบบัวบกจากตลาดกลางหัวอันสูงสุด30บาทต่อกรมนี้สูงสุด30บาทต่อกมราคาทรงตัวราคาสายบัวลอกจากตลาดกลางหัวอันสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A จากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด220บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด220บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B จากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C จากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวเจยเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมมีสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด1 2 0บาทต่อกิโลกรัมมีสูงสุด1 2 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์เล็กจากตลาดกลางเมื่อวนสูงสุด134บาทต่อกิโลกรัมมีสูงสุด134บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวันสูงสุด138บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด138บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด1 4 0บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด1 4 0บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อ ah ก <that> ิโลกรัมราคาทรงตัว <pł> <LCD> <ifying> ราคาหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางงวดสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะนาวเบอร์เล็กจากตลาดกลางงวดสูงสุด450บาทต่อ600ลูกวันนี้สูงสุด400บาทต่อ600ลูกราคาปรับลดลง50บาทราคามะนาวเบอร์กลางจากตลาดกลางงวดสูงสุด550บาทต่อ500ลูกวันนี้สูงสุด550บาทต่อ500ลูกราคาทรงตัว ราคามะนาวเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด650บาทต่อ400ลูกวันนี้สูงสุด650บาทต่อ400ลูกราคาทรงตัวราคามะกรูดเมือเล็กจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคามะกรูดเบอร์กลางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด36บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะกรูดเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดกระด่างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด200บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัม นีสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดนางฟ้าผู้ฐานจากตลาดกลางวันสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้ส <c correlation> ูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลางวันสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลางวันสูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด130บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลางวันสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลางวันสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวราคาดอกแคจากตลาดกลางวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเช่อมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกำวันนี้สูงสุด70บาทต่อกำราคาปรับลดลง10บาทราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรักมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรักมราคาทรางทตรัว ราคาแรดิตจากตลาดกลางวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณนาที่ดีด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ